หมู่หรือจ่าน้อ มื้อนี้หมู่หรือจ่า โอ้ย กล้วยหนักเครือพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Perfect.
Careful, Roger. Home, go home. Let's go home. โอ้ย
Look, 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 this is awful.
โอ้ย มันแก่แฮงพี่น้อง No, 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 I will cut, I will cut, not now, not now.
Darn it.
โอ้ย พี่น้อง นี่ มันแก่แฮงจนมันแตกจ้ะ
Oh, I'm ready for durian.
เพิ่นไปตัดกล้วยมาจ้ะพี่น้อง กล้วยเครือบักใหญ่หนึ่ง อันกะบ่หลายหวีดอก สี่ห้าหวี แต่ว่ามันหน่วยใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเหงื่อแตกเหงื่อแตนน่ะ มานั่งกินทุเรียนอีก ทุเรียนน่ะ ภูเขาไฟไฮ่นี่ก็สิอยู่ใกล้บ้านยายมองเนาะ ห่างจากบ้านยายมองประมาณ 2-3 กิโลจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นต้นฤดูของทุเรียนภูเขาไฟจ้ะ แต่ว่าช่วงที่สิเริ่มฤดูกาลอีหลีเขาก็คือเดือนมิถุนา เลยกลางเดือนมิถุนาไปแล้วก็ถึงเดือนกรกฎา หว่างหั้นเอากับข้าวไปส่งพ่อจ้ะ ก็เลยแวะเก็บมังคุดมานำหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแต่ละต้นเขาทยอยสุก สุดลงสวนพ่อใหญ่โรเจอร์มึง ไปตัดกล้วยมา เหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> โรเจอร์การ์เดนเนอร์ <laughs> พี่น้องเอ้ย กล้วยหน่วยใหญ่ใหญ่ อากาศร้อนนำละ วันนี้ยายมองบ่ได้หดสวนอาทิตย์กว่า อุ้ย ต้นไม้นี่เฉาไปหมดจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ผ่าตัดต่อมทอนซิลนี่ เฮ็ดหยังหลายก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง เวลาเฮาก้ม คือจั่งมันสิมีน้ำอิหยังออกมาจากจมูกเฮานี่ล่ะจ้ะ เวลาเฮาก้มหลกหญ้า คือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หรือขุดนั่นขุดนี่ คือมันบ่ดีคือเก่า อาการของเจ้าของนี่สิรู้สึกโตเลยจ้ะพี่น้อง ซึ่งปกติยายมองบ่แม่นคนใจเสาะจ้ะพี่น้อง เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ ชิวๆแฮง ขนาดผ่าตัดไส้ติ่งก็ยังชิวๆ ไส้ติ่งแตกในห้องผ่าตัดเนาะ มือข้างนี้ยายมองเนี่ย หม่องนี้จ้ะพี่น้อง
Big seed.
เนี่ย ยายมองไปผ่าตัดมาแล้ว ก็คือพังผืดทับเส้นประสาท มือนี่ข้างนอกแผลหายเร็ว แต่ข้างในนี่ใช้เวลาเป็นปีเลยจ้ะพี่น้อง ช่วงที่ยายมองไปผ่าตัดมือ ยายมองสิจับจอบจับเสียมบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง มันเจ็บข้างใน ช่วงนั้น อู้ย ช่วงนั้นก็ทรมานอีกแบบหนึ่ง คือเฮาเฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ ช่วงนั้นก็คือยายมองดูแลพ่อ กลับบ้านมาดูแลพ่อ แล้วก็บ่ได้ไปไส แล้วก็อยู่บ้านกับพ่อ ก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนกับพ่อนี่ล่ะจ้ะ พอจับจอบจับเสียมบ่ได้ มันสูนเจ้าของจ้ะพี่น้อง คนเคยเฮ็ดเวียกได้เนาะ แซ่บหวาน กลิ่นเขาสิบ่แรงเด้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแป๊บเดียวลาวกินหมดพี่น้อง แพ็คนี้สั่งเขาเฮ็ดขายแพ็คละ 200 จ้ะ เจ้าของสวนเขาแกะขายจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนื้อมังคุดจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เก็บสดๆจากสวนเลย บ่ทันได้ลืมต้นเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> Queen of Fruit Durian King of Fruit
<laughs>
Mangosteen Queen of Fruit.
Yeah. So nice, so nice. Look at that.
Close, close, close.
So nice, so nice.
โอ้ งามจ้ะพี่น้อง เนื้องาม เนื้องาม สดๆจากสวน
Oh my God, so perfect.
ว้าว โอ้ beautiful.
Yeah, a little flower, a little flower.
โอ้ย แซ่บเนาะ โชว์ โชว์
Perfect.
ว้าว นี่หน่วยน้อยๆกะงามจ้ะพี่น้อง Perfect, perfect.